พระอาทิตย์ค่อนข้างขี้เกียจนะ
ไม่มีแสงสว่างในชีวิตเลยนะครับ
นี่ครับจะไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดนะครับ
แล้ว
เรามีบทวิเคราะห์นะครับว่า
ปฏิแทนปฏิโท
ลักษณะใดดึงดูด
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆถ่ายไปนะครับ
ถ่ายไม่ได้นี่
เอาไหมขนม
เอากูรู้แล้วถ่ายไง
ในตัวเต่า
นี่ครับ เปิดในช็อต
เอาไหม เดี๋ยวกินดูก่อนว่ากินได้
นี่ในช็อตครับ
ไม่ดีเนาะ
เซนเราเปลี่ยนไปแล้ว
อร่อยไหม
อร่อย
เห็นไหม
นี่ครับ
เนี่ยฮะ
น้องฝ่ายเสบียงของเรานะครับเตรียมเสบียงไว้ทุกที่
ถ้าขาย อันละ1 บาท
โภชนากร
โภชนากรครับไม่เป็นหมอแล้วเราจะเป็นโภชนากรกันดีกว่า
นี่ ต้องเดือนได้หอม
อันนี้อะไรฝรั่งเหรอ
อันนี้เป็นไก่
ไอพี่ขนมอะไร
ขนมผิงแล้ววะ
ไม่ใช่ร้ายกว่านั้น ขนมอะไรพี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
เซ็ง กูเซ็ง
ขนมพิง
พี่สนใจไหมคะ
ไอ้ที่ซื้อมาเมื่อวานน่ะ
เกลือที่ซื้อมาคะ
พี่อย่าคิดว่ามันจะรสชาติดีนะ
อ้าว แหม
มีขนมปัง
พี่คนหล่อก็ซื้อได้อร่อยค่ะ
ขนมปังฝรั่งเศส
วาย นี่ครับโอ้ เสียงตกกล้องเสียมากครับเราถ่ายได้แป๊บหนึ่งครับ นี่เป็นสวนดอกไม้นะที่เขาจัดไว้ เป็นรีสอร์ทชาวบ้านเขานะครับ เป็นดอกไม้นั้นนะครับเนี่ย โอ้กล้องผมจะเจ๊งเนี่ยครับพอดีกว่าครับ อันนี้นะครับคือสวนดอกไม้ที่เห็นจากเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ค่อนข้างจะสวยงามอันนี้เขียนว่า อ่านดีๆนะครับเขียนว่า ดอย แม่สะลองครับอันนี้อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่พอรู้ได้ว่าเขียนว่าอะไร คน เป็นไหนหรอ นี่ครับแนะนำสิ
สวัสดีครับที่นี่คือรีสอร์ท
ดอยหมอกดอกไม้งามใช่ป่าวะ
ดอยหมอกดอกไม้งามหุบเขารีสอร์ทครับ
ใช่ไหม
ใช่นะ
นี่ครับ เห็นได้ว่า
ป้ายภาษาจีน
นี่ก็เป็น
ร้านสวยร้านสวย
ร้านขายของที่ระลึกนะ
อย่าลืมเก็บของที่ซื้อนะครับ
อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ นี่ครับซื้อไวน์ไปด้วยครับ ไวน์
พวก
ลิ้นจี่สอง
ที่เราไปซื้อมา
<laughs> กูขี้เหล้ามึงเรียกอะไรเนี่ย นะครับอากาศดีมาก ม้วนจะหมดม้วน
วันนี้พูดจีนห่อนะครับภาษาจีนกลางครับ
ครับ คล้ายยังไงวะ หนึ่งคล้ายเลย
คล้ายตั้งหนึ่งคำ
คำว่า
ชา
โอ้ยฮะ
ชา คล้ายเลย ฉีจั่วก็ไม่ใช่
ครับ
สวยนี่เลยอะเหมยลี่
ไม่รู้
ตรง
อ่ะ
ครับเราก็จะพาทุกท่านมาชมไร่ชาที่ดอยแม่สลองครับดูไปทางนู้นนะครับ
แม่แมว
เป็นชาหมดเลยนะครับ
เห็นในโฆษณานะครับคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นครับ
เยอะมาก นอกจากนี้ยังมีทางนู้นอีกนะครับ ไปทางนู้นอีกนะ
นี่ครับเป็นดอยนะครับ อันนี้เป็นทางดอยนะครับปลูกชานะครับเต็มไปหมดนะครับ ตรงนี้ครับอันนี้ก็เป็นไร่ชาเหมือนกันครับปุ๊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 บนี่
แต่งามนะเนี่ยโอ้งามเลย
นะครับ ครับคิดถึงตอนเก็บชาก็น่าจะรู้ดีครับ เฮ้ยมีทางลงไปด้วยวะ ดูเป็นชัดกว่าเมื่อกี้นะครับ อันนี้ครับไร่ชาขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เสียงค่อนข้างเงียบครับเงียบสงบมาก เป็นชาอูหลงครับที่ผมซื้อกินเมื่อกี้ครับ300 กว่าบาทแพงแปง นะครับจริงๆปลูกในประเทศไทยนี่เองมีขายกล้าของอูหลงนี่นะครับ กล้าละ20 บาทเท่านั้นต้นกล้านะครับ นี่เป็นส้วมนะ เหม็นทีเดียวครับอะไรครับ เป็นไปดีกว่าครับปุ๊บครับ เหลือเวลาอีกประมาณ3 นาทีก็จะหมดมวลนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่อำเภอเชียงแสนนะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปแบบใหญ่มาก นี่เป็นช้างนะครับ สวยนะครับเนี่ย บริเวณนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำนะครับมี พระพุทธรูป พระพิฆเนศนะครับ เราเข้าไปดูกันใกล้ๆครับ นี่ครับเป็นพระพุทธรูปถ้าเข้าใจไม่ผิดคือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็จะมีคนมากราบไหว้สักการะมากมาย อันนี้ก็จะเป็น องค์จตุ คาระคาม รามเทพนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นปลาบึกนะครับ ก็จะมีพระพิฆเนศครับ ตกแต่งได้อย่างสวยงามครับเป็นช้างครับ ด้านนู้นก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเหมือนเรือสุพรรณหงส์นะครับผมก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกัน ด้านนู้นจะเป็นฝั่งลาวครับมืดๆมองไม่เห็นอะไร มองเห็นแค่นี้ฝั่งลาวครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับ นี่ครับเป็น พระพุทธรูป ไม่ทราบว่าชื่อ อะไรนะครับ องค์ใหญ่มากครับ พระบรมสารีริกธาตุ นี่ครับ โอ้ยนี่ นี่ครับอ๋อ นี่ครับเป็นลักษณะเหมือนเรือนะครับ นะครับสวยงามมาก เชียงแสนครับ เดี๋ยวผมไปขออนุญาตไปนมัสการพระพุทธรูปนะครับ นี่ครับมาดูอีกหนึ่งมุมนะ งบประมาณการสร้าง 69 ล้านเทียว นะครับ ครับอันนี้คงเป็นจุดสุดท้ายที่จะมาดูกันนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ แต่สวยงามมาก ลักษณะ ชมวิวใกล้ๆครับ งานพระนารายณ์นะครับ ตอนนี้เหลือเวลา1 นาทีครับ ไม่รู้จะพูดอะไรได้มากหรือเปล่า นี่ครับฉลองครองราชย์60 ปีในหลวงนะครับ สวยงามครับ ตอนนี้ก็ดึกพอสมควรแล้ว เดี๋ยวผมขอลาทุกท่านไปก่อนกลับเชียงของก่อนนะครับ สวัสดีครับ